สบายดีสบายดีหมดทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องปาน ชาแนล วันนี้แม่น้องปานสิพาทุกคน ไปเอาฟืนนำกันเนาะทุกคนเอาฟืนไปเมียนดังเนาะทุกคนเอาซ้ำที่ให้แม่น้องปานแบกร้อนหรือว่าหาบร้อนเนาะทุกคนเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นตอนสวยตอนพักเที่ยงเนาะทุกคน แม่น้องปานสิไปยอดน้ำกรดแด้ทุกคนยอดน้ำกรดอย่างแล้วแล้วก็สิเอาฟืนแล้วก็เมือแล้วก็สิไปโรงเรียนต่อเนาะทุกคน เพราะว่าเป็นเวลาพักเที่ยงแม่น้องปานก็เลยมากลับมายอดน้ำกรดอย่างแล้วก็มา เอาฟืนเมื่อไว้ดังพร้อมนะทุกคน เดี๋ยวก่อนจะไปนี่ให้เบิ่งทิวทัศน์ก่อนเนาะยามเที่ยง นี่ก็คือว่าทิวทัศน์ อันนี้ก็คือน้ำซานเนาะเป็นน้ำซาน นี่เนาะทุกคน เดี๋ยวเขาก็ย่างไป พร้อมกันเลยเนาะย่างไปเบิ้ง นี่ทิวทัศน์ ยามเที่ยงเลยนี่ฮ้อนฮ้อนเนาะบรรยากาศก็ดีมีแต่ภูแต่ผาแต่ป่าแต่ดง อันนี้ก็เป็นทางมา ตอนแม่แม่น้องปานลงมาเนาะ ทิวทัศน์ ท้องฟ้า แล้วก็ย่างไปเอา ย่างไปยอดน้ำกรด พอดีว่าเป็นตอนพักเที่ยงได้ทุกคน พักเที่ยงนะแม่น้องปานก็มา มายอดน้ำกรดเนาะยอดน้ำกรดแล้วแล้วก็จะเอาฟืนเมือ หลังจากนั้นแม่น้องปานก็ที่เตรียมตัวไปโรงเรียนอีกเนาะทุกคน เพื่อแม่น้องปานเฮ็ดเวียกแข่งกับเวลา เพราะว่าแม่น้องปานคิดอย่างต้องได้ หีบฮอนเนาะทุกคน เพราะว่า เรามาใส่น้ำกรดแล้วเราก็จะไปโรงเรียน ที่ละคันว่ามืดมืดไอ้คิดอย่างนะ คันถึงมือวันเสาร์วันอาทิตย์กับไข่แด้ นี่ก็มาฮอดสวนยางแล้วทุก นี่เนาะสวนยางของแม่น้องปาน อันนี้ก็บ่แม่นของแม่น้องปานดอกแต่ว่า ของพ่อของแม่เนาะเพิ่นก็เลยว่าเห็นแม่น้องปานบ่มี ก็เลยเพิ่นให้แม่น้องปานมาคีดพอได้เงินซื้อขนมให้ลูกเนาะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปใส่น้ำกรด เดี๋ยวเอาน้ำกรดน้ำกรดหมดละ แล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเอาฟืนกัน เราจะเอาฟืนไปดังเนาะทุกคนเป็นไม้น้อยไม้หยังเขาก็จะเอาหมดเลย เอาไป ดังรถน้อยมันจังลูกสี่ทุกคน เอาไปตามที่ฟืนรถใหญ่ ไปเมื่อทุกคน กลับบ้านค่ะทุกคนเนี่ย ก็คือว่า <laughs> เขาห้ามฟืน ก็ไกลอยู่เนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวก็ คันเขาห้ามหนักสิก็คือว่าไก่เด็กย่างมาแต่เหือนก็ได้ หนักเนาะทุกคน แม่น้องปานนี่สิ หาฟืนแม่น้องปาน เดี๋ยว ค่ะเมื่อทางนี้ก่อนทุกคน ทางนี้ ผู้ใด คนมาหานอ เมื่อทางนี้ซะ ที่แรกเขาสิไปทางนี้เนาะทุกคน และบันนี้อัน <laughs> พื้นมันโดนยาวแล้วก็ไปบ่ได้ <laughs> ก็เลยต้องได้ไปทางนี้ เริ่มหน้าหิวแล้วทุกคน หนัก เดี๋ยวเราจะได้นั่งพักผ่อนอยู่บ้านใดมีโฮมเนาะทุกคน มันก็หนักอยู่เด้ เออ ง่อยเลย <laughs> ตัวงัวก็มาเซาโฮม อ่า เมื่อยเนาะ หัวจะมาคมหัว หัวจะมาคมแล้ว เอาให้เบิ้งงัวนำกันทุกคน อันนี้ก็คืองัวพ่อกดและแม่ของแม่บาง ของ ของตู้พ่อตู้แม่น่ะเนี่ย ของแม่น้องปานบ่มี เมื่อยเดี๋ยวจะได้เขาพักผ่อนแล้วเขาก็จะเอาอัน หาฟืนนี่ เมื่อเฮือน ฮอนเดี๋ยวทุกคน อยู่ห่มไม้นี่เย็นเย็นห่มไม้ก็ได้เห็นบ่ ห่มไม้ เย็นดี มันจะป้าแต่ดงนะ ว่าเฮือนแม่น้องปานเนี่ยนะ อยู่ใกล้น้ำใกล้แม่น้ำแล้วก็อยู่ตีนภูด้วยเนาะ มีป่าหลาย เบิ่งงวดไปก้อนทุกคน สาวฮอนเหือน เมื่อย สาวเมื่อยจากน้อยแม่น้องปานจะกลับทุกคน เมื่อยแฮง งัว มันคูนคูน คูนคูน จากว่าชิมาโคมหัวบุหู คูนขนาดโอ้ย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  มันจะมาโคมด้วยแท้ เตรียมแลน ไปใกล้ๆ ไป มานั่งเสาเมื่อยซื่อๆ ออกไป เบิ่งงัวทุกคน ตุยดิ ที่นี่มันที่มาโคมหัวเขาอีกบุจัก เห็นไหม งัวตัวนี้งามๆแม่นี่นะนี่ลูกมันกะตัวหน้าผากแวนี่ตัวนี้ ลูกมันตัวนี้ แม่มันตัวนี้ตุ้ยตุ้ยงามๆจ้ะแม่มันก็ส่งเป็นใหญ่ๆเป็นอุดรูดจ้ะ เป็นแบบว่างัว งัวอย่างงัวท้องมาเพื่อนว่างัวท้องมาเนาะงัวท้องมามันจะแบบว่า บ่ออันนั้นเนาะทุกคน บ่อบ่อท้องมันบ่โยนบ่ใหญ่นะแบบว่าท้องมันจะกลมต้นโตมันจะกลมแบบนี้เราจะเอาให้เบิ่งไกลๆเด้อ ฉะนั้นลักษณะนี้เพิ่นเอิ้นว่า งัวทองมานะทุกคน เห็นบ่ มันจะแบบเป็นกลมๆเลยตัวแม่ได้นี่ ท้อง ท้องมันก็เป็นกลมๆท้องมันจะแบบว่าบโยนนะ แบบนี้มันจะกลมไปเลย อันนี้เพิ่นเอิ้นว่างัวทองมาเนาะ งามงัวประเภทนี้งามนะทุกคน ไปเด้อทุกคนกลับเฮือนเฮานะ อยู่นี่ดนละจะในแม่น้องปานก็มีเวียกไปต่ออีกเนาะ ไปกลับ ไปค่ะทุกคนกลับเฮือนกัน เนาะ กลับเฮือน ว้ายฮอนเหือนนะทุกคน ก็สิมาฮอน เมื่อย โอ้ นี่นะทุกคนฟืนที่เราเอามาก็ได้เอามาปะไว้ฮอตนี่ละมาฮอตเหือนละทุกคน โอ้ย ก่อนสิมาฮอตเหือนเมื่อยขนาดก่อนสิมาฮอตเหือนก็ได้ โอเคเด้อทุกคน ฟืนของแม่น้องปานก็ถือว่ามาฮอตเหือนแล้วเนาะ ถ้าผู้ใดมาคลิปนี้แม่น้องปานก็ฝากทุกคนไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด กระดิ่งให้แม่น้องปานเด้อเพื่อมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปแล้วก็ขอบใจ นำทุกๆคนที่เบิ่ง คลิปแม่น้องปานมาแต่ต้นจนจบนะทุกคน บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าเด้อ